จะมางานนี้ครับ Icon Fashion British Fashion <laughs> นี่คือแบรนด์แต่ละแบรนด์ ไม่ใช่แบรนด์สิชื่อดีไซเนอร์ Icon British Fashion จัดที่ Blenheim Palace อากาศก็ดีด้วยวันนี้ โอ้โห Blenheim Palace นี่เพิ่งมาครั้งแรก ใหญ่โตอลังการฟ้าใสท้องฟ้าสวย แต่งานนี้นะสึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีถึงเดือน June คือเดือนมิถุนายนนะครับ ใครอยากมาก็ลองกันได้นะครับ อันนี้ Stella McCartney ดังๆ ใหญ่โต เป็นดีไซเนอร์ดังของอังกฤษนะครับ อยู่ในห้องโชว์นี้อีกแล้ว ที่โชว์สวยอะ <laughs> แฟชั่นไม่ค่อยรู้เรื่อง มีเตาผิงให้ดูนิดนึง Stella McCartney เป็นดีไซเนอร์ของอังกฤษ รายละเอียดตูไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่คือมันจัดแล้วมันเข้ากันเดียว <laughs> ดูดิ มาโชว์อยู่ที่นี่ สตีเฟนโจนส์ นี่คือแฟชั่นของสตีเฟนโจนส์ที่จัดอยู่ในห้อง Blenheim Palace ไปแต่ละห้อง อันนี้ Temperley นี่ตอนนี้อยู่ใน Blenheim Palace มาเจอร้านแถวออกฟอร์ดนะครับ ชื่อร้าน Miller and Carter Steakhouse อันนี้เป็น set menu 3 คอร์สเนี่ย เอาใหม่ก่อน นี่ดูก่อน มีใครมากินบ้าง มีลูก
ลูกสามคน
ลูกคนนี้ชื่อลูก First is the worst Second is the best Third with the hairy chest This is the third guy.
No, stop.
โอเค เขาให้สั่ง 3 คอร์ส ดูสิ มี starter แล้วก็เนื้อ แล้วก็ main thank you แล้วก็ dessert แต่มีคนแปลกประหลาดอยากกินไอซ์กับเลมอน
พี่แค่เก่า1571
ราคาดีมากเลย แต่ starter ก็บอกให้แนะนำเราสั่งไป3เซตพอมา3มา4คน
Mom จะกิน lemon
สั่ง calamari ไป
infused water is better.
smoky king prawn ไปแล้วก็burrata ไป ส่วนเนื้อเนี่ยเขามีให้เลือกแบบนี้30 day
ก็เทน้ำมาหน่อย
90 50 วัน 8 ออนซ์ fillet 30 วัน 8 ออนซ์
ชอบไปหน่อย
เซอร์ลอย 12 ออนซ์ 30 วัน โอ้เพิ่งรู้ว่า 50 วันกับ 30 วันราคาต่างกันนะจ๊ะ 50 วันแพงกว่า
อ้าว
แล้วเขาก็มีบอกต่อ
ยิ่งนานยิ่งแพงปะ
ใช่ เราให้เลือกเนี่ย เลือกอะไรวะ ความสุกของเนื้อก่อน Blue rare วันนั้นที่เรากินเนี่ย เพราะว่าแม่งแบบ rare เลยนะ อย่างกับเนื้อปลาเลยวันนั้นอะ
อร่อย
วันนี้ซื้ออีกไหมไหนๆก็จะกลับแล้วโลกกินไปเถอะ
ได้
แล้วก็ใส่steak sauce แล้วก็เวจ
ให้พ่อ
แล้วก็มีside dish
แม่ของจอมันเลอะอ่ะมันขูดออกอ่ะ
ไม่
เราก็เลือกไป
ไม่เป็นไรเลอะกันหมดอ่ะ
อันนั้นอ่ะมันคือ
50 day 50 day แล้วก็อันนน fillet
บางทีมัน ของพี่อันนี้แล้วแบบขุดไม่ออก
ลองดูครับ แล้วก็มี main อย่างอื่นด้วย เมื่อกี้ว่าจะสั่งบาร์บีคิวแล้วก็โอ้ลืมไปไม่ได้กิน แต่เดี๋ยว dessert ทีหลังเขาบอก dessert เดี๋ยวค่อยสั่ง
ต้องขอดูดิฉันอ่ะ
ถ้าดูเลยลูกนี่คือบรรยากาศร้าน เจ๋งดีอะแถวๆออกฟอร์ด เดี๋ยวอาหารมาจะถ่ายให้ดูด้วยเวอร์ฮือเวอร์ฮือ Third is the hairy chest
เดี๋ยวนี้นะ
start มาแล้วครับ starter burrata ครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายดู
อันนี้ที่เขาบอกของดีครับ
ยอมหมอก
calamari เขาดังร้านนี้
มาจอแม่
โอเค
ส่วนนี้ king prawn กินเลยครับ
หยิบให้
enjoy bon appétit
ผมขอชิมนั้นหน่อยคืออะไรอ่ะไก่ทอดเหรอ
พ่อสั่ง
อ้ำบอง
มีสลัด blue cheese เหรอ ไม่รู้เหมือนกันลืม อันนี้ซีซ่าสลัดเล่าจ๋า
Vinaigrette
vinaigrette คืออะไรไม่รู้
หอม 40แคลอันอื่นเป็นร้อยเลย200-300
อ๋อ วาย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 อยู่พี่จริงไหม
อ่าพ่อ ไม่ดูไปจริง
รู้แต่ว่านี่คือเซลอย
มันเปิดไหมอ่ะมัน
ของแม่นี่คือเนื้อไม่ได้เลย
ของพี่จริงคือ ribeye ไม่เป็นไร
พ่อเขาเรียกซอกของ
อันนี้คือ tenderloin
ถ่ายได้อุบาทมาก
อืม
ใช่ไหม
อันนี้แรมากเลยเอ้ยอันนี้
ใช่ tenderloin
well done มากเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้พี่จริงก่อน
นี่คือเซอร์ลอยนะครับ ของแม่คือ tenderloin
ของจอมา
อันนี้คือเซอร์ลอย อันนี้คือ ribeye
ดูแล้วก็สุกทุกอันเลยอะพ่อ
อ่ะ นี่ แล้วยังจะมี side มาให้อีก mashed potato อาหารนี้ของพ่อครับ
น้ำหั่นฟิงเลยให้ทุกคน เลย
green bean green bean กันอีกอันนึงก็เป็น mash เหมือนกัน ครบครบครบเดี๋ยวรออาหารหวาน
เออ
ไม่ได้ต่อ
สามคอร์สนะครับ มีแถมขนมมาด้วย อันนี้บราวนี่กับไอศครีม ทอฟฟี่เหรอ
No sticky toffee
Sticky
Sticky toffee cake พุดดิ้งกับไอศครีม
อะไร อ๋อพุดดิ้ง
ส่วนนี้แอปเปิลพายของคุณแม่เขาเล็งเอาไว้ ทั้งหมดประมาณ 700 แคลแต่ละอัน เนื้อแค่ 600 แคล Enjoy eating guys
อันนี้ 900 อ๋อเหรอ900 เรากินให้มันเหลือดีกว่า
Enjoy enjoy
แล้ว
<laughs> นี่ทางรูปหน้าร้านนะครับ เราจะถอยหลังนิดนึง Miller and Carter Steakhouse กลับมาอีกแน่นอน อร่อยคุ้มๆอร่อยคุ้มๆอร่อยคุ้มๆเป็นไงใช้ได้ไหมนี่รูบัว
อิ่มมาก
แถวออกฟอร์ดครับ สุดยอด มีที่จอดรถให้ด้วยครับ